นี่ครับอันนี้หน่อไม้ หน่อไม้กำลังขึ้นแล้วหลายหน่อแล้ว โอ้ มาหน่อไม้ นี่หลายหน่อเลยนะ นี่ก็ลอง บรรยากาศมืดมัวครับ โอ้หน่อให้ใหญ่ เห็นหน่อ นี่นะหน่อ นี่ก็หน่อแล้ว นู้นอีกฮะ สองหน่อสองหน่อสองหน่อ นี่ก็หน่อ สี่ห้าหน่อแล้วนะ พูดถึงก็เย็นสงบดีเนาะกอไผ่ หน่อเออนี่หน่อเดี๋ยวรอมันใหญ่กว่านี้หน่อย นู่นอีกฮะหน่อ ป่าเข็น กระถินนะกระถิน สะเดาตอนนี้กำลังยอดยอดกำลังกำลังออก ปลาหวานนะปลาหวาน ปลาหวานปลาดุกย่างเนาะ นี่ฮะยอดงามเลยฮะ ยอดอ่อน สะเดาจืดเนาะโอ้ สะเดาจืดจืดนะฮะสะเดาไม่ขม นี่เป็นพอปลานะพอปลา พอปลาพอปลา นี่เป็นทุเรียน ทุเรียนอะไรเรียกเรียกทุเรียนเล็กอะ ปีนี้ไม่เห็นมีลูกทุกทีลูกลูกเขาจะ ลูกเขาเท่าลูกเอ่ออะไรส้มโออันนะฮะ ส้มโอ เห็นเยอะเลยฮะผัก คนเรานะขยันถ้าขยันทำมาหากินขยันเก็บขยันหานะไม่อดตายนะพูดถึงเนาะ นะ ขอบคุณนะครับพี่ๆเนาะขอบคุณนะครับ สะเดาสะเดา โอ้ยน้ำปลาหวาน สุดยอด น้ำปลาหวานปลาดุกย่างเนาะเข้ากันเข้ากันอะไรประมาณนั้นนะ โอเคครับสวัสดีครับ